สวัสดีเช้านี้ทุกท่านครับ วันนี้ 7 ตุลาคม 2564 ครับ ที่นี่วัดบ้านหนองคันช่างตำบลพระแก้วอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ ตามที่เห็นเลยครับ กิจกรรมตอนนี้เป็นกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนเล็กๆ แห่งนี้นะครับ หมู่ 8 ของเรา ครับวันนี้ เป็นการเทพื้นคอนกรีตนะครับ หลังจากก่อนหน้านั้นหลายสิบปีหรือว่าเกือบจะ 30 ปีแล้วเราจะมีแต่พระพุทธรูปองค์นี้นะครับประดิษฐานอยู่รูปเดียวอยู่องค์เดียวนะครับขออภัย เป็นพระพุทธรูป คู่วัด <laughs> ถือว่าเก่าแก่แล้วนะฮะตอนนั้นก็ยังเป็นเพียงองค์พระไม่มีอะไรเลย ไม่มีสิ่งปลูกสร้างรอบๆบริเวณ นะครับ จากนั้นเป็นต้นมาครับเมื่อปีก่อนเราก็ได้สร้าง หลังคานะครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ปีก่อนก็เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านแล้วก็ผู้มีใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกันทำหลังคา นะครับประดิษฐานขึ้นมานะครับ จากนี้ วันนี้ครับก็ เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมืออีก หนึ่งกิจกรรมก็คือการเทพื้นคอนกรีตนะครับ วางแผนไว้ว่าจะเทพื้นให้รอบนะครับรอบบริเวณแห่งนี้เลยนะครับ วันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ นายช่างของเราทีมงานต่างๆ จิตอาสาครับวันนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ ในกิจกรรมดีๆ ของหมู่ 8 เรานะครับ นี่ฮะ วันนี้รถเทปูนหรือว่ารถขนคอนกรีตมาแล้ว นะฮะนี่เดี๋ยวผมหยิบบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผู้ชม ผู้ใดเป็นหัวหน้า คนนี้ว่าเป็นหัวหน้า <laughs> วันนี้ว่ามีหัวหน้าว่ามีลูกน้อง ซ้ำกันเบิด ค่าแรงไม่มีครับมาด้วยจิตอาสาครับ นี่ครับ
หัวหน้ามีแต่ผู้ใหญ่
เอามีแต่ผู้ใหญ่ใส่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไปอยู่ทั้งผุ่นครับผู้ใหญ่มาเบิงแล้วก็มาเป็นกำลังใจนะครับ ผู้ใหญ่เสนอผู้อยู่ทาง นะครับ เมื่อเช้าก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้าน แล้วก็ประชาสัมพันธ์อ่านรายชื่อ ชาวบ้านที่มาร่วมบริจาค นะครับ นอกจากจุดนี้แล้วนะครับ ในการเขาเรียกพัฒนา บริบทขององค์ประดิษฐานพระพุทธรูปของเรา นะครับ จากนี้ไปก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่ๆต้อนรับงานกฐินก็คือฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจะทำอะไรต่อ หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขออนุญาตอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเทคอนกรีตเสร็จเรียบร้อย กิจกรรมหลังจากนี้ก็คือการปูกระเบื้อง นะครับ พอปูกระเบื้องขึ้นมามันก็จะสวยงามยิ่งขึ้น นะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวพามาดูรอบๆ <laughs> ตอนนี้รถติดลมครับ ต้องใช้รถไถมา ช่วยลาก ครับในระหว่างที่รอรถขึ้นจากลมก่อน <laughs> เอารถขึ้นจากลมก่อนนะครับ เรามาดู ความเก่าแก่ของพระพุทธรูป องค์นี้ครับ นี่ครับ เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นเมื่อปี นี่ครับเห็นแล้วครับ 2528 2528 ในวันนี้ปีนี้ก็ปี 2564 แล้วครับ ไล่ดูว่าอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่คือความเก่าแก่แล้วก็สร้างมาคู่วัดบ้านหนองคันช่างแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่เด็ก เราเกิดมาก็เห็นเลยนะครับ แต่ตอนนั้นยังไม่มีหลังคา ตอนนี้เราเริ่มมีสิ่งอะไรต่างๆเกิดขึ้นมามากมายแล้วครับนี่ฮะ วันนี้เราต้องทำให้สำเร็จแล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ต้องเสร็จต้องปูกระเบื้องให้เสร็จนะครับ นี่ครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจาก ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชนเรานี่แหละนะครับ ถึงแม้จะเป็นชุมชนเล็กๆแต่ถ้ามีความสมัครสมานสามัคคีกัน ทุกอย่างก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยความเรียบร้อยนะครับผม คาดว่าปีนี้น่าจะเสร็จ จากกิจกรรมตรงนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็จะไป เดี๋ยวผมพาไปดูครับ คือหอระฆังนะครับ ครับออกมาจากลมไม่ได้มาติดเหมือนเดิมครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ ใส่วิธีต้องต่อยาว พอไม่ยังคนหลายอยู่ คนเยอะอยู่ครับ <laughs> ตั้งใจว่าวันนี้ต้องเสร็จนะครับ นะต้องเสร็จ ครับในระหว่างที่รอเทคอนกรีตครับ หลังจากที่คุยกับท่านผู้ใหญ่เสนอเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ ท่านผู้มีจิตศรัทธาผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรม จิตอาสาครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อประโยชน์ของทางวัดของเราในชุมชนเล็กๆของเรานะครับ ให้พัฒนาให้เจริญยิ่งขึ้นไปครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาผู้ที่ร่วมบริจาค สมทบปัจจัย จะเป็นเงินหรือว่าสิ่งของอาหารอะไรต่างๆนะครับ ก็ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าทางท่านผู้นำ ทุกหน้าที่เลยนะครับ ได้ฝากขอขอบพระคุณ ท่านผู้มี จิตใจอันเป็นกุศลนะ ทำด้วยจิตใจอันเป็นกุศลนะครับการทำบุญแต่ละครั้งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับวันนี้ทางผู้ชายที่มีพละกำลังก็มีร่างกายที่แข็งแรงก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ครับนี่ครับมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ถึงเขาเรียกว่ายังไม่ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวครับ ยังพอมีเวลา พอมีเวลาว่าง ในการสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆลักษณะนี้นะครับ ยังขาดปัจจัยอีกหลาย ถ้าเป็นเงินก็หลายแสนนะครับ ต้องให้สำเร็จเสร็จสิ้นก่อนที่จะถึงบุญกฐิน ซึ่งกำหนดการออกมาแล้วครับวันที่ 29 ตุลาคม 64 นี้ครับก็จะมีบุญกฐินที่นี่แห่งนี้ครับวัดบ้านหนองคันช่าง จุดประสงค์ก็เพื่อนู่นครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ท่านสวัสดีท่านผู้ใหญ่
เรื่องประมาณ 35
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ใหญ่เสนอปุ๋ยอุทาครับ นี่หลังจากนี้ก็คือสิปูคอนกรีตเนาะมองนี้
โอ้เขาเทคอนกรีตแล้วปูกระเบื้อง
อ๋อปูเทคอนกรีตแล้วปูกระเบื้อง
ประมาณ35ลัง
ประมาณ35หลังมีกระเบื้องยัง
กระเบื้องต้องซื้อใหม่เพราะว่ากระเบื้องนี่กระเบื้องเก่านี่มัน มื่น
อ๋อคล้ายๆกับแกรนิตเนาะ ต้องหากระเบื้องใหม่ ครับหลังจากปูกระเบื้องแล้วมีวางแผนว่าสิเฮ็ดฝ้า
ไม่กว้าง
ทำฝ้าเพิ่ม ก็ยังขาดปัจจัยอีกหลายบาทอยู่เนาะ นะครับ เราก็จะเปิดรับบริจาคมาเรื่อยๆครับตามวาระและตามโอกาสต่างๆ ทราบว่าปีนี้ 29 ตุลาเราจะทำบุญกฐินกันแล้วก็จะสมทบมาเพื่อจุดประสงค์สร้างตัวนู้นครับ เขาเรียกว่าหอระฆังเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ อยู่ใกล้กันครับหลังจากที่โครงการนี้เสร็จปั๊บก็จะสานต่อโครงการหอระฆังเสร็จต่อเลยนะครับ เดินไปดูครับ ใกล้ๆกับ ศาลาหลังนั้นครับหลังนั้นนี่อายุอานามก็ 30 ปีเป็นอย่างน้อยแล้วครับ จะเข้า 40 แล้วบ่
40 ปีแล้ว
40 ปีแล้วนะครับนะเสาไม้นะครับล้วนๆเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านแต่ก่อนก็คือบ้านหนองคันช่างแล้วก็บ้านแสนสนุก นะครับร่วมด้วยช่วยกัน นี่ครับหอระฆัง ได้แค่เสาครับแล้วก็ฐาน นะ ซึ่งคาดการว่างบประมาณที่สร้างเป็นหอระฆัง2ชั้นนะครับ2ชั้นงบประมาณก็ ตั้งไว้ที่ 500,000 บาทนะครับตอนนี้หมดไปแสนกว่าบาทแล้ว นะครับก็นี่ครับกฐินปีนี้ 29 ตุลาคม 64 ก็ตั้งใจว่าจะสร้างหอระฆัง เนี่ยให้อย่างน้อยก็ให้ได้สัก 50% นะครับก็ถือว่าถ้าจะให้ดีก็อยากได้เสร็จเลยถ้าได้เงิน 500,000 มาน่าจะเสร็จ นะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับ พุทธศาสนิกชนหรือว่าผู้มีใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับก็ สามารถที่จะร่วมบริจาค เข้ามานะครับเป็นการทำบุญในงานกฐินปีนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดช่องทางการติดต่อไว้ให้เช่นเบอร์โทรศัพท์ผู้นำหมู่บ้านหรือว่าช่องทาง
ที่วัด
ต่างๆหรือว่าเลขบัญชีของทางวัดก็จะยิ่งดี นะครับและง่ายสะดวกด้วยนะครับ เปิดรับบริจาคผู้ที่มีใจบุญใจกุศลนะครับผู้ที่มีความสนใจเรื่องของการทำนุบำรุงศาสนาของเรานะครับเดี๋ยวผมเปิดช่องทางการรับบริจาคไว้นะครับอาจจะเป็นหมายเลขบัญชีหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผู้นำชุมชน นะครับในใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็จุดประสงค์ก็คือ นะครับหลังจากที่เรามาดู ฐานหอระฆังหรือว่า ลักษณะการทำงานที่เป็นไปแล้วประมาณเกือบ 20% นะครับ ก็ฝากว่ามันมีจริงมันทำจริงนะครับ เราสร้างสรรค์ เรามีจุดมุ่งหมายหรือว่าจุดประสงค์ตั้งใจจะทำหอระฆัง ไม่ได้เป็นเขาเรียกไม่ได้เป็นเรื่องที่โกหกมดเท็จนะกุเรื่องขึ้นไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่นี่เลยนะครับ นะแล้วก็ที่สำคัญครับตอนนี้ ทาง ชาวบ้านนะครับหรือว่านายช่างทั้งหลาย นะพร้อมกับท่านผู้ใหญ่ผู้นำหลายๆฝ่ายครับ มาร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างสถานที่แห่งนี้ให้ สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือ ก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับผู้ที่มีใจบุญกุศลที่ร่วมบริจาคกันเข้ามานะครับตั้งแต่เช้าท่านผู้ใหญ่ก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วทางหอกระจายข่าว อ่านรายนามรายชื่อผู้ที่ร่วมบริจาค นะครับในการเทพื้นนะ วัตถุหลักๆก็คือคอนกรีตนั่นแหละครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็นกระเบื้องเมื่อกี้กี่ตารางเมตร
35
35 ตารางเมตรนะครับ นะถ้าใครที่จะประสงค์จะบริจาคก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็อีกสำคัญก็คือจุดนั้นครับข้างบนยังไม่มีฝ้า
กันนก
เราก็ว่าคิดว่าจะทำฝ้าด้วยนะครับเพื่อความสวยงามของอาคารแล้วก็เพื่อความสง่างามขององค์พระพุทธรูป นะครับองค์นี้ครับปีตั้งแต่ปี 2528 ไล่ดูนะครับผู้ชม ปี 28 นะครับ นะโอเคครับก็ ฝากบรรยากาศ นะครับ การ ทำกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันหรือว่าจิตอาสาในวันนี้ครับที่นี่หมู่ 8 บ้านหนองคันช่างตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลายท่านที่อยู่ทางไกลอยู่แดนไกลอยู่ต่างประเทศ อยากเห็นบรรยากาศบ้านเราหมู่บ้านอีสานบ้านเฮา ครับเขามาเบิ่งได้ นะครับ แสดงความเห็น แนะนำเพิ่มเติมในอันที่จะเป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ครับกันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอ้ยนายสร้างหลายครับ อันนี้ผู้คุ้มยังนี่ คุ้มปูนบ่อยู่นี่ <laughs> คุ้มล้าน โอ้มีแต่วัยรุ่นเลย วันนี้ไม่มีหัวหน้าไม่มีลูกน้องครับ <laughs> ตามนี้เลย ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ